ค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กนะคะ กับทีมงานสกายเวฟที่เราที่ให้เราได้มาดูหนังดีที่เราร่วมกิจกรรมไปอะค่ะ ก็ดูเรื่องกังฟูแพนด้า
สนุกมาก
สนุกมากฮามากทุกตอนเลยค่ะ แล้วก็ได้สาระดีๆจากเรื่องนี้เยอะมากค่ะ
ก็ติดตามกันได้ใน Facebook ของ Skyweb นะคะ
ค่ะ แล้วมาร่วมสนุกกันด้วยนะคะ สนุกมากจริงๆค่ะ
ประทับใจฉากไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ประทับใจตอนที่เป็นช่วงของที่โปคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ครับ เป็นฉากที่ซึ้งมากเลยครับ
ของหนูประทับใจตอนที่ไม่ประทับใจตอนที่โปมาช่วยเพื่อนค่ะ
ชอบฉากล่องหน ชอบฉากล่องหน กิ้งเข้าถัง <laughs> กระถางต้นไม้
สนุกทุกตอนค่ะ
ชอบชอบฉากที่ว่าไอเนี้ย รับระเบิดอะ
ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
หนังเรื่องนี้สนุกจริงๆครับ สนุกมากเลยครับสนุก
สวัสดีครับ พวกเราสองคนนะฮะ เป็น ผู้ร่วมดูเรื่องกังฟูแพนด้าที่มันมีร่วมรายการของเมเจอร์ใช่ไหมฮะแล้วก็ Sky Web Radio ครับ พวกเราก็ขอขอบคุณมากเลยฮะ ที่ทำให้เราได้ดูหนังดีๆ เรื่องกังฟูแพนด้านี้ภาคสองสนุกมากครับนะฮะมีทั้งสาระความรู้ใช่ไหมสอดแทรกความบันเทิงแบบเต็มอิ่ม ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรก็ว่าไปฮะเป็นหนังที่ดีมาก ดังนั้นฮะใครที่ยังไม่ได้ดูครับ ขอเชิญร่วมดูครับกังฟูแพนด้าตอนนี้ ครับ
ประทับใจฉากไหนมากที่สุดคะ
อ่าฮะทุกฉากเลยดีกว่าครับ เพราะฉากไหนที่มีแพนด้าออกมาผมชอบหมดเลย
เอ่อ
นี่อาจจะชอบเสือก็ได้ฮะ ดีไม่รู้เสื้อในเกงในเป็นเสือสาวหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้ อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
ก็สสนุกค่ะ แล้วก็แบบมีความ ฮาทุกฉากเลยที่เอ่อแพนด้าออกมา
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็เห็นถึงมิตรภาพแล้วก็ฉากซึ้งๆก็มีว่าเห็นถึงแบบว่าความความรัก เอ่อของ ของพ่อ
อ่าฮะ
ของพ่อใช่
เอาเป็นว่า ครบทุกรสดีกว่า
ใช่
โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะ